เอาละสวัสดีครับ Tamago ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง Terraforming กัน Terraforming เนี่ยมันเป็น normal spell ที่บอกว่าทำการ Search Field Spell 1ใบจากใน deck ของคุณขึ้นมือ มันก็เป็นใบที่ถูกแบนแค่ใน MasterDuel ครับ ส่วนใน Format OCG และ TCG เนี่ย ไอตัวใบนี้ limit อยู่ที่ 1 ใบ ตัวเนี้ยหลายคนมองว่ามันโดนแบนเพราะว่า Tearlament เพราะว่าในตอนที่มันถูกแบนเนี่ย ตอนนั้นเป็น meta Tearlament ใน format ของ Master Duel แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ไอตัวใบเนี่ยมันโดนแบนเพราะว่าดีไซน์ของ Field Spell ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนาะ ไอตัว Field Spell เนี่ย ในสมัยก่อนน่ะมันจะเป็นประมาณอุมิใบเนี่ยเนาะที่แบบ monster เผ่าปลาเผ่า Sea Serpent เผ่า Thunder เผ่า Aqua จะได้รับพลังโจมตีและ defense เพิ่มขึ้น 200 แล้วก็เผ่า Machine หรือว่า Pyro จะเสียพลังโจมตีและ defense 200 อะไรแบบเนี้ยมันจะเกี่ยวกับ stat แค่นั้นครับ แต่ว่าตัว Field Spell เนี่ยมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ มันก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุคปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นประมาณนี้ไปแล้วไอตัว Primeval Planet Pereno เนี่ยเนาะไอตัว Field Spell ของ Tearlament เนี่ยที่มันเป็น One Card Starter ครับ คือคุณ Activate ใบเนี่ยคุณจะได้เปิด combo ของตัว deck Tearlament ได้แบบ Full Combo เลย เมื่อการ์ดใบนี้ Activate เนาะก็ Search Tearlament Monster หรือว่า Wizard Star Force Monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือเนี่ย แล้วก็ search ตัวไอ Tearlament Reinoheart ขึ้นมือมา ไอตัวที่มันเป็น ไอเลเวล4ตัวเนี้ยเนาะที่พอมันได้ normal หรือ special ก็จะส่ง Tearlament Monster จากใน deck ลงสุสาน นั่นแหละก็ส่งไปแล้วก็ฟิวชั่นแล้วก็ตูมตามกับ combo อะไรแบบนั้นนะเนาะ <laughs> ครับ นั่นแหละ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่ง <laughs> อย่างไอตัว Gimmick Puppet Field Spell เนี่ยไอตัว Mansion of Dreadful Draw เนี่ยไอตัวใบเนี่ยก็บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ activate ก็ search Gimmick Puppet Monster จากใน deck ของคุณขึ้นมือได้ แล้วก็ Gimmick Puppet Monster ของคุณเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจาก battle หรือว่าจะได้รับ activate effect ของ monster ของฝั่งตรงข้าม ยกเว้น Xyz Monster หนึ่งครั้งต่อ turn คุณสามารถถอดไส้หนึ่งไส้จาก Xyz Monster ที่คุณ control จากนั้น Target Gimmick Puppet Monster ที่อยู่ในสุสานแล้วก็ Special Summon มันลงบน field ฝั่งตรงข้ามในสภาพตั้งกันได้ คุณสามารถที่จะ activate ใบนี้ได้แค่ 1 ใบต่อ turn นั่นแหละ Field Spell ในยุคนี้มันเวอร์ครับ โคนามิเขาเลยทำการ ไอ้แบนไอ้ตัวนี้ใน format Master Duel ไป มันคือการแบนที่เป็น future proof อะเนาะ การแบนใบนี้มันก็ทำให้ตัว deck หลายๆ deck ที่พึ่งพา Field Spell เนี่ย มันโดนลดความเสถียรไปในตัวด้วย อะไรแบบนั้นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เป็นใบที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก แต่ว่ามันก็เป็นใบที่ค่อนข้างเก่งครับ ค่อนข้างเก่งใน meta ปัจจุบันเนี่ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนช่องผมเนี่ย ก็สามารถที่จะ Membership หรือว่าจะ Donate ได้ในช่องทางใน Description ก็ได้ หรือว่าจะ Super Chat Super Thanks ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ